ร้อน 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 ไม่รู้จะร้อนไปไหน ร้อนแทบตาย ละลายไปแล้วความร้อน ร้อนทั้งวัน ไม่มีเมฆบดมาบัง ข้อยละอยากไปนั่งในน้ำเย็นๆ เบิ่งดี คนอยู่ในห้องแอร์เพิ่นกะสำบายอยู่ดอก ข้อยมันคนบ้านนอก หากินตากแดดตากฝน กะลดให้แน่ ความร้อนให้ข้อยจักหน่อย พอมีแฮงสู้งาน เดี๋ยวข้อยละลายก่อนเด้อ ได้แต่แหงนมองเหลียวเบิ่งท้องฟ้า ไม่มีเมฆมาลมมาพันผ่าน ท้องฟ้ามันแจ้งจ่างป่าง ท้องฟ้ามันแจ้งจ่างป่าง ไม่มีเมฆบังแดดให้ข้อยเลย ทำงานไปก็ท้อจังได้น้อละคือแดดคักหลาย เป็นตาหน่ายละน้อแดดมื้อนี้ มื้อนี้น้อมื้อนี้ มื้อนี้ ข้อยละสิตายแล้ว สงสารแน่เทวดาท่านเอ๋ย หาเมฆลมมาไล่แดดนี้ไป ข้อยสิได้ทำงานไปจนค่ำ ได้แต่เหลียวมองเบิ่งฟ้า ไม่มีเมฆมาลมมาพันผ่าน ท้องฟ้ามันแจ้งจ่างป่าง ท้องฟ้ามันแจ้งจ่างป่าง ไม่มีเมฆบังแดดให้ข้อยเลย ทำงานไปก็ท้อจังได้น้อคือแดดคักหลาย เป็นตาหน่ายละน้อแดดมื้อนี้ มื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้ ข้อยละสิตายแล้ว สงสารแน่เทวดาท่านเอ๋ย หาเมฆลมมาไล่แดดนี้ไป ข้อยสิได้ทำงานไปจนค่ำเด้อ